มาดู quote ของเรากันนะครับ วันนี้หน้าผมมาเต็มเพราะว่าไปทำงานมานะครับ แต่ก็คือแบบพอปาดตาดูแล้วเนี่ย เหมือนอันเนี้ยเคยแปลแล้ว แปลไว้แล้ว น่าจะเป็นของเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้นะอีเพจเนี่ยเขาเลือกยังไงนะครับ หรือว่าเขาอาจจะแบบใช้วนอะไรเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ เห็นหลายๆวันแล้วเหมือนที่เหมือนแบบ บางทีก็เป็นอันที่เหมือนกับเคยผ่านตามาแล้วอะไรเงี้ยนั้นวันนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าจำได้อะว่าอันเนี้ยเคยเห็นแล้ว เขาบอกว่า the only way to fail is to give up นะ ก็คือทางเดียวที่คุณจะล้มเหลวก็คือคุณน่ะล้มเลิกนะ It's easy to feel defeated and like giving up when faced with obstacles and challenges นะครับ ก็คือว่ามันง่ายที่คุณจะรู้สึกว่าถูกทำให้พ่ายแพ้นะ หรือว่ารู้สึกแพ้พ่ายอะไรเงี้ย เออ และอยากจะยกเลิก อยากจะล้มเลิกในสิ่งต่างๆ เมื่อคุณเนี่ยเผชิญหน้ากับอุปสรรค obstacle และความท้าทายต่างๆ challenges เนี่ย but the only true failure is in not trying at all นะ ก็คือแต่ความล้มเหลวที่แท้จริงคือไม่ได้ลงมือทำเลย ไม่ได้ลองพยายามเลยนะครับ Keep pushing forward and never give up on your dreams and goals no matter how difficult the road may seem นะ ประโยคนี้ก็ดีนะ ก็คือ จงนะ เดินต่อไปข้างหน้า และอย่าล้มเลิกในความฝันและเป้าหมายของคุณไม่ว่าทางที่คุณเจอเนี่ย มันจะดูยากแค่ไหนก็ตามนะครับ Remember that success often comes from perseverance and determination and that setback are just temporary นะครับ ประโยคนี้ก็แปลว่าจงจำเอาไว้นะว่าความสำเร็จเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากความอดทนนะและความแน่วแน่ determination and that setback are just temporary นะครับ และจงจำเอาไว้ด้วยว่าการล่าถอยความพ่ายแพ้หรือว่าการความล่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นนะครับ